ตั๊กแตนปาตังก้า ตัวอ่อนมัน ตัวอ่อนกำลังออกปีก กำลังออกปีก อุ๊ย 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 ว้าว ปาตังก้าติตุ๊ก จักเดือนได้ส่งนี่ โอ้
อันนี้อยู่ประมาณ 33 มื้อ
33 มื้อ บ้านบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมาย หาแต่ใบตองกล้วยให้กินก็พอ ตัวอ่อน ก็บ่เชิงว่าอ่อน แค่มันลอกคราบ มีหลายหลายรูปแบบ
หลายรุ่น อยู่ในกรงเดียว
ตัวอ่อน เอ้า มันอัน แล้วเวลามันตัวโต มันปีกคือกันบ่
ปีกสีน้ำตาลเข้ม
นี่ นี่
ตัวผู้
อันนี้อ่ะ
นี่ อันนี้ปีกคาบหนึ่ง จั่งสิเป็นลอก จั่งสิเป็นปีก
อ๋อ จั่งสิเป็นแบบนี้
แม่น
พอลอกคราบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ โอ้
นี่เพิ่งลอกคราบ
อีกจักมื้อได้ส่งนี่ หมู่ตัวใหญ่แล้วนี่
ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็คือสิจับคู่
ธุรกิจการบิน
ก็คือสิจับคู่แล้ว
โอ้